กำไรอะไรกำไรกันแล้ว
เอ่อ ถ้า ถ้าถ้าหนึ่งหนึ่งร้อยสามร้อยห้าร้อย มาถึงมาถึงตรงถวายครูบาต้องแจ้งนะครับ ต้องแจ้ง ถ้าถ้าร้อยหนึ่งไม่ต้องแจ้งได้กำไรเหมือนกันแต่ถ้าสามร้อยสองร้อยสามร้อยขึ้นไปเนี่ยต้องแจ้งเพราะว่าเอ่อท่านจะมอบให้กับมือนะครับตาม ตามตามที่ทำบุญ นะครับคือหนึ่งร้อยเนี่ยได้กำไรหมด นะครับแต่ถ้าสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย เอ่อเดี๋ยวจะมีคูปองแจกให้เนาะเป็นคูปองคูปองนะครับ
โอ้โหข้างหลังเลย
แล้วแล้วไปรับวัตถุมงคลที่นู่นแล้วก็ถือมาให้ท่านท่านเจิมครอบจักรวาลครั้งหนึ่ง นะครับสามร้อยห้าร้อยต้องแจ้งด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวให้คูปองไปรับ
ทนไม่ได้อะ
เชิญท่านสจครับ
เฉพาะแต่นอกนะครับ แล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในสายสิญจน์นะครับผม ขอโทษครับขอโทษครับผม ขอโทษนะครับ เข้ามาอยู่ในสายสิญจน์นะครับผม
สำหรับด้ายสายสิญจน์นั้น คุณโยมอยู่ด้านในคือแสดงว่าอยู่ในกำแพงเจ็ดชั้น ได้สายสิญจน์นั้นอ้อมล้อมรอบรอบด้านนอกนะโยมนะเจริญพรนะ เจริญพร ได้สายสิญจน์นั้นอ้อมล้อม รอบเป็นกำแพงที่ญาติโยมอยู่ด้านในก็แสดงว่าอยู่ในกำแพงเจ็ดชั้น ซึ่งในโอกาสนี้วันนี้ หมายมี ท่านสจดำรัสพุทธรักษาคณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา
เดี๋ยวท่านเป็นประธานเดี๋ยวท่านต้องไปนั่งบนโต๊ะนะแล้วท่านเอา เอาสายสิญจน์ครอบ
ได้มีกุศลจิตอันแรงกล้าแรงกล้า
อันนี้ซอง
ได้พานำคณะทัวร์
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเชิญ
คณะ
ท่านนั่งกับผมไป
คณะทัวร์จากฉะเชิงเทราทั้งมวล ได้มาเยี่ยมเยียนอาตมาอาตมาดีใจด้วยดีใจด้วยจะได้นำพามาซึ่งคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาแผ่เมตตาให้กันให้แก่ท่าน หัวหน้าคณะคือได้แก่ ท่านสจดำรัสพุทธรักษาคณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนเช้านั้นก็ได้คุณโยมชื่ออะไรนะ คุณโยมลิ
นี่นี่
นิฮิตได้มาส่งข่าว ส่งข่าวพอดีนี่ก็เดินได้เจอได้เจอกันเลย คม ตัวจริงแล้วคือท่านแก่ท่านสจดำรัสพุทธรักษาคณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราปีนี้เป็นปีที่
อายุสี่สิบ
บริหาร
เอาปีที่สองครับ
เป็นปีที่สองโอกาสหน้าถ้า โอกาสหน้าฟ้าใหม่ถ้า จบจะก็พยายามนับ ขอฝากด้วยฝากด้วยท่านสจดำรัสพุทธรักษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา เพราะเป็นผู้ที่มีความคิดดำริริเริ่มที่ดีปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนา ใครอะไรทำไมที่ไหนเมื่อไหร่ ได้พาซึ่งญาติโยมทุกคนทุกท่านได้มาเยี่ยมเยียนอาตมาวาระนี้เป็นวาระที่
มาได้บ่อยไหม
เอ่อครั้งนี้ครั้งที่สอง
วาระที่สอง ดังนั้นเราดีใจด้วยในเวลาที่สองวาระที่หนึ่งนั้นมาจำนวน
หกบัตร
หกบัตรวาระที่สองมาจำนวนเจ็ดบัตรแน่โอ้ดูดีดูดีเราดีใจด้วยดีใจโอ้เป็นผู้ที่มีความคิดดำริริเริ่มเริ่มที่ดี ได้พา ญาติโกโหติกาญาติธรรมแห่งฉะเชิงเทราทั้งมวลทั้งหลายมาเยี่ยมเยียนอาตมามาเที่ยวกี่ที่แล้ว กี่แห่ง
ห้าแห่งแล้วครับ
ห้าแห่ง แห่งนี้เป็นที่แห่งที่
ที่หกครับ
แห่งที่หกเราดีใจด้วย